เธอไม่รู้ใช่ไหม ว่าฉันนั้นมาจากไหน ฉันเป็นใคร เธอจะแคร์หรือเปล่า ฉันนั้นมาจากดิน ไม่ได้มาจากดาว ดูฉันก่อน รับทุกอย่างได้ไหม ในวันนี้ฉันให้เธอตัดสินใจ จะทุกข์ทนลำบากกับฉันไหม ฉันมีแต่รัก รักที่กินไม่ได้ ฉันมีแต่ใจ ที่ช้ำมาแล้วหลายครั้ง ฉันมีแต่ตัว ถ้าเธอไม่กลัวพลาดพลั้ง แล้วคนมาจากดิน จะรักเธอไปจนสิ้น ลมหายใจ เธอรู้แล้วใช่ไหม ว่าฉันไม่มีอะไร แล้วเธอยังจะไปด้วยกันหรือเปล่า ฉันนั้นมาจากดิน ไม่ได้มาจากดาว ดูฉันก่อน รับทุกอย่างได้ไหม ในวันนี้ฉันให้เธอตัดสินใจ จะทุกข์ทนลำบากกับฉันไหม ฉันมีแต่รัก รักที่กินไม่ได้ ฉันมีแต่ใจ ที่ช้ำมาแล้วหลายครั้ง ฉันมีแต่ตัว ถ้าเธอไม่กลั วพลาดพลั้ง แล้วคนมาจากดิน จะรักเธอไปจนสิ้น ลมหายใจ ฉันมีแต่รัก รักที่กินไม่ได้ ฉันมีแต่ใจ ที่ช้ำมาแล้วหลายครั้ง ฉันมีแต่ตัว ถ้าเธอไม่กลัวพลาดพลั้ง แล้วคนมาจากดิน จะรักเธอไปจนสิ้น ลมหายใจ แล้วคนมาจากดิน จะรักเธอไปจนตาย ฉันสัญญา สวัสดีครับ แนะนำการเล่นเพลงรักกินไม่ได้ของ STER นะครับ เพลงนี้เราจะมาเล่นกลุ่มของคอร์ด B minor นะครับ จับแบบไม่ต้องทาบนะครับ คอร์ด A นะครับ คอร์ด G นะครับ ส่วนคอร์ด F sharp จับได้ 2 แบบนะครับ จับแบบทาบหรือว่าไม่ต้องทาบก็ได้นะครับ F ก็คือจับคอร์ด F ธรรมดา แล้วเลื่อนมาช่องที่ 2 จะเป็น F sharp นะครับ เป็นฟอร์มของคอร์ด F นะครับ ส่วน F sharp minor เราเอานิ้วกลางขึ้นก็พอนะครับ เวลาดีดให้ดีดเน้นลงที่สายที่ 5 ลงมานะครับ ไม่จำเป็นต้องดีด ลงที่เส้น 6 นะครับ เพราะว่าจะดังไม่ค่อยเพราะนะ สำหรับคอร์ด F sharp minor นะครับ คอร์ด E minor คอร์ดง่ายๆนะครับ สำหรับจังหวะเพลงนี้ก็ จะใช้จังหวะการตีคอร์ดแค่ 2 จังหวะเช่นเดิมครับ เป็นจังหวะครึ่งห้องแล้วก็เต็มห้องเช่นเดิมนะครับ จังหวะครึ่งห้องก็จะเป็นจังหวะลง ลง ลงขึ้นนะครับ ลง ลง ลงขึ้นนะครับ ถ้านับต่อกันก็จะเป็นลง ลง ลงขึ้นลง ลง ลงขึ้นลง ลง ลงขึ้นลงนะครับ อีกจังหวะหนึ่งจะเป็นจังหวะเต็มห้องนะครับ จังหวะเต็มห้องก็จะนับลง ลง ขึ้น ขึ้น ลง ลง ลงขึ้นนะครับ ลง ลง ขึ้น ขึ้น ลง ลง ลงขึ้นนะครับ ถ้าเรานับต่อกันก็จะเป็นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลงนะครับ สำหรับช่วง intro นะครับ จะตีแบบเต็มห้องแล้วก็จะมีครึ่งห้องเป็นบางส่วนนะครับ จะแนะนำ intro นะครับตีคอร์ดลง ตรงนี้เต็มห้องนะครับ ตรงนี้นะครับเต็มห้องต่อไปก็จะดีด G A นะครับดีดลง2ครั้งเลยนะครับ G A เธอไม่รู้ใช่ไหมตีคอร์ดธรรมดาเลยนะครับก็ การร้องขึ้นนะครับ สำหรับผมก็จะมาแนะนำประมาณนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
กดไลค์ให้แน่เด้อถูกใจให้นำแน่ กดซับให้แน่แม่ กดแชร์แน่จักเทื่อ หนึ่งคน หนึ่งใจคงไม่มากมาย อยากขอแค่กำลังใจเท่านี้ หากเธอได้ผ่านมาช่วยรักษาน้ำใจไมตรี กดไลค์สักทีคงไม่ว่ากัน